ครับวันนี้จะมาสาธิต การใช้จุลินทรีย์ ถูกใจจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ นี่ครับยี่ห้อนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มการใช้ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสองฝาขวดผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ครับ มีจุกในมาให้ด้วยนะครับ ใช้ หนึ่งถึงสอง ฝาพอครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ทางน้อยนี่ สิบหก ลิตรนะครับ ก็ใส่สองฝาได้เหมือนกันครับ ครับ แค่นี้เดี๋ยวเติมน้ำกันครับ ซึ่งคุณสมบัติของจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ช่วยบำรุง ต้นพืชนะครับ ไม่ใช่ยารักษาโรค หรือยาเร่งใดๆนะครับ เป็นจุลินทรีย์จากธรรมชาตินะครับ ช่วยบำรุงรักษาดูแลนะครับ ฟื้นฟูต้น ต้นยางนะครับ ใช้กับต้นพืชอื่นๆก็ได้นะครับ ครับ เมื่อ ต้นยางแข็งแรง อุดมสมบูรณ์นะครับ มันก็จะให้ผลผลิตตอบแทนที่ คุ้มเหนื่อยกับที่เรา ลงทุนไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ถ้าสั่งออนไลน์ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
ส่งฟรี
ก็ไม่ได้แพงอะไรครับ ครับการฉีดพ่นก็ ฉีดพ่นจาก ล่างครับ ถึง เรื่อยๆ หน้าที่กรีดมาหน่อยหนึ่งครับ หรือว่า ปกตินะครับ ผมจะฉีดทั่วทั่วต้นนะครับ คืออันนี้ในส่วนของผม เพราะว่า ปุ๋ยผม <laughs> ได้มาฟรีอยู่แล้วนะครับ ผมจะฉีดทั่วต้นเลยนะครับ ฉีดรอบ ฉีดลงดินด้วยนะครับ ถ้าถ้าฝนตกอย่างนี้นะครับ ดูรากยางมันขึ้นมานะครับ รากยางมันขึ้นมา นี่ครับ รากฝอยๆนี่มันขึ้นมา ผมก็ฉีดลงดิน ฉีดลงดินด้วยนะครับ เพื่อให้มันได้รับทางดินด้วย นะครับ ครับเดี๋ยวเจ๊หน่อยเราจะสาธิตวิธีใช้ให้ดูนะครับ ทางนี้ซื้อมา แปดร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับฉีดชั่วต้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้ามีรากยางมาพ่นลงดินเลยก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ ครับ ครับ ไม่เปลืองนะครับ เพราะว่า ฝาสองฝาเทียบกับ ต่อไร่นะครับ ก็ ตก ไร่ไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำไปนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มียาเร่งยาแรงอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่า ผมกินมาแล้ว ที่ว่าผมกินมาแล้วคือ ผมเผลอวางใกล้ขวดโค้ก ผมเทใส่ขวดโค้กน้อยไปแล้วผมเผลอวางใกล้กันอยู่หน้าตะแกรงมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลย มัวแต่คุยไม่ได้ดูครับเปิดกินไปเลย ขมคอครับ โอเคครับวันนี้ก็มาช่วยกันฉีดพ่นครับหลังฝนตกครับไม่ได้ออกมาสองสามวันแล้ว นะครับ ครบกำหนดฉีดสิบห้าวันพอดีก็เลย มาจัดสักหน่อยครับนี่ นี่ป่าแถวนี้ทั้งหมดนะครับ สี่ห้าเจ้านะครับ ใช้ จุลินทรีย์ถูกใจของ ที่ผมใช้อยู่นี่นะครับทุกคนเลยนะครับ ครับ ก็ หลายคนเขาก็ไม่เชื่อประสิทธิภาพของมันครับผมก็ ผมก็พูดเปลี่ยนใจเขาไม่ได้ครับก็ทำให้เขาดูไปก็ ก็เริ่มมา เอาไปใช้กันหลายเจ้านะครับเพราะว่า ผมทำให้เห็นครับ แต่ในส่วนทางโลกออนไลน์ผมยังไม่รู้ครับ อยู่ที่ พี่น้องจะตัดสินใจกันนะครับเพราะผมก็ ฉีดพ่นทำให้ดูตลอดครับ นี่ครับ เปลี่ยนกระโปรง เปลี่ยนถ้วยใหญ่แล้วครับ น้ำเข้าสองมีดนะครับนี่ นี่ครับ คือถ้าสนใจสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูที่เพจ ถูกใจจุลินทรีย์บำรุงต้นยางได้นะครับ เพจผมเพิ่งเปิดใหม่ๆยังไม่ถึงเดือนครับก็อาจจะโล่งๆหน่อย ครับก็ไปดู ไปติดตามก่อนได้ครับก่อนจะตัดสินใจ นะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์ หก สอง สี่ สาม หนึ่ง แปด สอง แปด สามครับ อย่าลืมนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็น ชาวสวนยาง ที่เก่งฉกาจก็ได้แต่คุณเป็นชาวสวนยางที่ดีนะครับบำรุงดูแลรักษาต้นยางของท่านให้ดีๆ และสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของเราก็ได้ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ให้มันเป็นผลดีกับต้นยางของท่านทำเถอะครับ อย่าเสียเวลากับมันนะครับทำ ครับท่านทำสำเร็จผมก็ดีใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ